ทะเบียนประมูล เอกสารสำหรับทะเบียนประมูล มีอยู่2อย่างคือใบเสร็จกับชุดสงวน ใบเสร็จกับชุดสงวนต่างกันยังไง ความหมายง่ายๆคือใบเสร็จคือเป็นป้ายมือหนึ่ง ป้ายมือหนึ่งหมายถึงว่าป้ายที่ยังไม่เคยถูกจดใช้งานเลย จบการประมูลเรียบร้อยออกใบเสร็จเรียบร้อยแต่ยังไม่เคยจดใช้งาน ยังไม่เคยจด ลงรถคันไหนเลย อันนี้คือเป็นใบเสร็จ ส่วนชุดสงวน ชุดสงวนคือเป็น ป้ายมือสอง พูดง่ายๆเป็นป้ายมือสอง คือป้ายที่ถูกถอดออกจากรถลอยขึ้นมาคือถูกจดใช้งานแล้ว ถูกถอดรถออกมา เพื่อกระทำการอย่างใดอย่างหนึ่ง คือเพื่อทำการซื้อขาย หรือเพื่อทำการย้ายไปใส่รถคันอื่น หรือทำการมอบให้ท่านอื่น ก็เป็นชุดสงวน แต่ทั้งสองอย่าง เป็นทะเบียนที่ถูกกฎหมายทั้งคู่ เพราะทะเบียนถือเป็นทรัพย์สินสามารถซื้อขายแลกเปลี่ยนกันได้ตลอด มันจะแตกต่างกันตรงการจดขอใช้ทะเบียนเท่านั้นครับผม การยื่นเอกสารที่ต่างกัน ขั้นตอนการดำเนินงานที่ต่างกัน แต่ทุกอย่างแล้วล้วนแล้วสามารถจดทะเบียนเพื่อได้ออกมาเป็นป้ายประมูลเหมือนกัน ในกรณีชุดสงวนนั้นแผ่นป้าย ถ้าแผ่นป้ายเดิมชำรุดเสียหาย สามารถขอคัดป้ายใหม่ออกป้ายใหม่ในระหว่างที่เราไปจดใส่รถคันใหม่ได้เลย ป้ายขาวแผ่นละ100 ป้ายสีแผ่นละ700 แผ่นละนะครับ คู่ละ200กับคู่ละ1,200 ส่วนถ้าเกิดเป็นใบเสร็จเป็นป้ายประมูลมือหนึ่ง ตัวนี้เมื่อนำชุดนี้ให้ทางโชว์รูมส่งจดหรือไปจดใส่รถเนี่ย เราจะได้แผ่นป้ายใหม่จากขนส่งเลยคือป้ายสี1คู่ ก็จะไม่ต้องเสียค่าป้ายเพิ่ม อันนี้ก็คือเป็นข้อแตกต่างระหว่าง ใบเสร็จกับชุดสงวน ครับผมสำหรับทะเบียนประมูล ขอบคุณครับ ถ้าเกิดติดปัญหายังไงมีปัญหาสงสัยยังไงก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาทาง LINE ก็ได้ครับผม LINE @tabien2you หรือจะเบอร์โดยตรงเลย 083-100-3333 ได้ตลอด 24 ชั่วโมงยินดีให้บริการครับ นึกถึงทะเบียนรถสวย นึกถึงทะเบียน ทูยู นะครับผม ติดตามได้ที่ Facebook Line Official และเข้าเลือกชมทะเบียนสวยทั้งหมดได้ที่ ทะเบียน 2u.com ครับผม เรามั่นใจในการบริการซื่อสัตย์ชัดเจน ไว้ใจได้มั่นใจทะเบียน ทูยู ครับ
สนใจทะเบียนรถ หรือปรึกษาปัญหาทะเบียนรถฟรี ติดต่อเราโดยตรงได้ที่ 083-100-3333 หรือที่ LINE Official @tabien2you แล้วพบกันนะครับ สวัสดีครับ